<laughs> สีลำกับจักรยานเหรอวะ เออ วันนี้เราได้เมนูตีนไก่นะครับ อืม ตีนไก่นี่แม่ครัว อืม มาพากันเฮ็ด อันนี้ก็ย่างใส่
ของ
อืม
แซ่บเนาะ
บ่อึดแนวกิน นี่แผนกหนึ่งนางค้าควยห่างอยู่คน อันนี้ถ่ายบ่อยไม่ได้นะเนี่ย อันตรายดูนี่มันถือขู่แล้วนะ โอ้อันตรายแหง มาแล้วครับ ใส่ย่าง คุณแจ้งแจ้งเล็กน้อยวะนั่น
ค่อยแซ่บกินหลาย
ผู้ใดอยากก็มากินน้ำกันเด้อ เออคุณน่ะตัดหอดเล็บ อนามัยเป็นหลัก
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
เออ
นั่นแน่เกิดมาอยู่ข้างตีนไก่พอดี
เออ แม่ครัวข่อยบ่เลือกสถานที่เด้ขอแค่ถูกหลักอนามัยก็พอ
อนามัยก็ถูกลืม
เออ
กินเลี้ยเลย
มีหมองมีขายมัดซูแนว มีหอดนมโยเกิร์ต เออตีแต่ว่าบ่มีเงินซื้อซื้อตีนไก่หมดหรอ อืม เร่งมือหน่อยนะ รอกินเยอะ <laughs> อ่า แซ่บๆน้ำกัน
เอาน้ำมาป้อนหน่อยเอาน้ำหิว
โอ้แม่ครัวข่อยกะหิวน้ำบาดนี่คอแห้งเพิ่นเมื่อยเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
อ้ายังอ้า
อ่า
อ่า แม่ครัวผมนะครับ
แต่ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์นะ
แม่ครัวผมเหนื่อย
ตีนไก่
อืมต้มตีนไก่มาเด้อ
เดี๋ยวเราทายหนาคน
<laughs>
นี่
กดเข้าไปที่ช่องเลยนะ อ้ายตี๋พากินมาสั่นผู้หนึ่งแผนกย่างผู้นี้แผนกย่าง
แดง
อืม
แซ่บเด้ แดงแน่ บ้างจากเนี้ยแล้ว
ตากล้องครับตากล้อง มือปืนข่อยสดน้ำโกโก้ มีหอดที่เด็ด ปลาแดกปลาหยังนี่คนน่ะ
ปลาเข็ง
บ่ได้อันนั้นย่างเดี๋ยวได้จำเอาคักๆมันแล้ว
ยังก็จับจะนอนวิ่ง
อืมจำจนนอนวิ่งว่าหั่น
กินเกล็ดมันเลือนหมดเลย
<laughs> จำจนเจ็ดเลือน
ผู้สาวเลี้ยงกล้วยไปกินเนาะอยู่หน้าเนาะผู้สาวผู้สาวหยัง
อืม อืม
ปลาแดกเลยจ้ำกินเดินหมดแต่ว่า นอนวิ่งหมดเลยมันหกคำเข่าอะไรเนี่ย
<laughs> เออ <laughs>
เขาอ้ายนั่นลาได้มาเลย
เออ
ไม่เจ้าเขาเบิ้งทำไมว่าไม่กล้วยตัวได้พวกมันต้องเข้าเนี่ย
<laughs>
โอ้ยผู้สาวเลี้ยงกล้วย
อาหารอีสานบ้านเฮา นี่แต่แนวแซ่บๆล่ะของอีสานแซ่บอยู่แล้วแต่แขวดี <laughs> แขวบ่ดีก็บ่แซ่บแล้ว
อืม
เพิ่นน่ะมีฮอดไฟเทคละบาดนี้เออ
อันนี้แต่ละปัญหาลำโพงมา
อื
หาลงไป
เมนู
โอ้ยมันสิมาใส่
ตีนย่างตีนไก่ มันสิจัดคอนเสิร์ตแล้วตัวนี้
ยังไงก็นั่งกันไปหา
คุณนะปรับหอดแสงคุณนะโอ้
ทำเป็นสียังไงวะ
แม่เสือสาวตัวนี้เฮ้ยส่งกันไล่ เสือกะเสือว่าโอ้ ป้ากะซี่คึมคึม อะไรเนี่ยขาโอ้โหว่าเป็นแม่มดแล้วเนี่ย
แม่มดขี่ไม้กวาดเลย
โอ้โห
อันนี้พอมด
เออ
ผมต้องไม่ตัด พ่อมดขี่ไม้กวาด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูขี่ไม้กวาดจะซิ่งขนาดไหนนะ
จะห่อไหมอ่ะ
เออจะเหาะไหมเนี่ย
ผมไปสุดท้ายแล้วเนอะ
เออ
เรียกกระตับไข่พอดีอะ
ว่าว่าเอาว่าเอาผ่าแดงป่ะ ว่าเอาผ่าแดงใส่ไทยไปกวาดได้ป่ะ
เดี๋ยวผูกไข่มันก่อนนะ
เอาอีกแล้ว เอาผ่าแดงกับว่ามีบาด
มันบ่มีขาด
มีแต่หมวกแดง
ไม่กวาดอันเดียวนี่วุ่นวายเนาะ
เออ
มึงแน่จะมาหายังมาหัดเนี่ยล่ะ
เอาเอาเอา เอา โอ้ มีหอดมัดไว้อีกบาทเนี่ย ย่านไม่กวาดผ้าหอ
เดี๋ยวนะมัดเลยคือคือแต่ว่าเวลานั่งอ่ะโทษที่ถอมองนี้สิก็ได้อยู่นี่
เออไปเสียบดากก่อน
ไข่ระบบพอดี
รถผมมันมีคาดมันไม่มีมือจับ
เออคนได้เสียกยางแต่งมันตัวนี่
เออโอ้มันไม่อยู่ว่าจะตัวไปอันนี้ไปได้
เอา สิไปแล้ววะ เอาเอาโอ้ย ว่าเป็นบังไฟกับพองนั่น ตัวแรงตัวแรงตัวสิเด็ดไปเอา ถอยอยู่ห่วยห่วยห่วยเบิ้งรถทางหลังกันเด้อพุ่นน่ะไม่กะกวดเง่าเป็นกิโล <laughs> เฮ้ย นั่นนั่นพุ่น <laughs> สีลำกับจักรยานเหรอวะ เออขอบคุณที่ติดตามชมช่องอ้ายตี๋พากินไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม